เรื่องเล่าคืนนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง ในบ้านเรานี่เองครับ เรื่องมีอยู่ว่ามีคุณครูท่านหนึ่งที่สอนอยู่ที่นั่นมานานแล้ว คืนหนึ่ง ก่อนที่โรงเรียนจะจัดงานใหญ่ประจำปี คุณครูต้องอยู่เคลียร์งานจนดึกกว่าปกติ พอเสร็จงานแล้ว ท่านก็พาลูกชาย ซึ่งเรียนอยู่ที่นั่นเหมือนกัน เดินไปที่ห้องสมุดเพื่อเอากล้องถ่ายรูปที่ลืมไว้ ระหว่างทางกลับ พวกเขาต้องเดินผ่านบริเวณที่กำลังก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่อยู่ ในความเงียบสงัดของโรงเรียนตอนกลางดึกจู่ๆคุณครูก็ต้องชะงักฝีเท้า เพราะท่านได้ยินเสียงบางอย่าง มันเป็นเสียงเหมือนเด็กกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้นแผ่วเบา ลอยมาจากใต้พื้นที่กำลังก่อสร้าง แต่ที่น่าแปลกคือ ลูกชายของท่านกลับไม่ได้ยินอะไรเลย คุณครูเลยไม่พูดอะไรออกไป เพราะกลัวลูกจะตกใจ แล้วก็รีบพากันเดินกลับบ้านไป หลังจากคืนนั้น เรื่องราวแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นที่ไซต์งานก่อสร้างครับ เหล่าคนงานเริ่มพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนกลางคืนมักจะได้ยินเสียงเหมือนเด็กวิ่งเล่นตึงตังหรือบางทีก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะคิกคักเบาๆดังมาจากแถวบันไดของอาคารที่ยังสร้างไม่เสร็จ แต่พอเดินตามเสียงไปดูทีไรก็ไม่เคยเจอใครสักครั้ง บรรยากาศเริ่มวังเวงขึ้นทุกวัน จนคนงานบางคนถึงกลับไม่กล้าอยู่ทำงานกะดึกคนเดียว เวลาผ่านไปประมาณ2 เดือน การก่อสร้างก็ดำเนินมาถึงการขุดดิน เพื่อวางฐานรากของอาคาร และแล้วในขณะที่รถแบ็คโฮกำลังตักดินขึ้นมา คนงานก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อสิ่งที่ติดปลายบุ้งกี่ขึ้นมาด้วยไม่ใช่แค่ดินกับหิน แต่มันคือกระดูกชิ้นเล็กๆ ที่ดูคล้ายกับโครงกระดูกของเด็กทารก ทุกอย่างหยุดนิ่งทันที ทั่วทั้งไซต์งานเงียบกริบไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมาสักคำ วันรุ่งขึ้นทางโรงเรียนจึงได้นิมนต์พระมาทำพิธีสวดทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณน้อยๆดวงนั้นตรงบริเวณที่พบโครงกระดูกและนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาทั้งเสียงร้องไห้ปริศนาและเสียงเด็กวิ่งเล่นในยามค่ำคืนก็ไม่เคยมีใครได้ยินอีกเลยราวกับว่าดวงวิญญาณดวงน้อยได้รับการปลดปล่อยและได้เดินทางไปสู่สุคติแล้วนั่นเองครับบางเสียงไม่ได้ต้องการให้เรากลัว แต่อยากให้เรารู้ว่าเขาเคยมีอยู่ตรงนั้นจริงๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าลึกลับในตอนต่อไป สวัสดีครับ